อ้าว สบายดีพี่ มื้อนี้สิพาเลาะอีกพี่น้อง เลาะคือเก่า พาพี่พาน้องมาเบิ่งปลาลงดีพี่น้อง พามาเบิ่งพี่น้องเพิ่นเอาปลาลงดี ทางพี่น้องทางบ้านดอนส้มดอนคอนเฮาเนาะ เลาะไปตามแคมของ นี่เบิ่งสะออนเนาะพี่น้อง หลายคัก นี่ มีแต่ปลาหมื่นพี่น้อง ปลาลงดี สะออนเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะเพิ่นสิเอาปลานี่ เอาเข้าบ่ได้เลยพี่น้อง ใส่สลิงเชือก ดึงเข้ามาพี่น้อง บ่ เพิ่นเฮ็ดเป็นพัว แล้วเพิ่นก็มัดใส่กับเชือก ใส่สลิงเข้ามาพี่น้อง มันเอาเข้ามาบ่ได้ น้ำมันไหลพี่น้อง ที่เพิ่นเอาปลาเข้ามา เพิ่นสิเอาแบบนี้พี่น้อง ก็สิมัดเฮ็ดเป็นพัวเข้า กับเชือกดึงเข้ามาแคมฝั่งพี่น้อง เห็นบ่ หลายคักพี่น้อง ช่วงนี้ปลาลงดีเนาะเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นเอิ้นดี นี่แต่ปลาหมื่นพี่น้อง หลายขนาด แต่ปลาพอ ปลาปึง ปลาแก่ มาเบิ่งพี่น้องตักสอน ทุกวันนี้ยังเห็นอยู่บ่พี่น้อง เลาะ เพิ่นตักสอน หมานอยู่เด้เพิ่น สองโตนะ ถามเบิ่งเด้อพี่น้อง เอาว่าเพิ่นตักสอนเพิ่น ปลาก็เข้าดีเด้อพี่น้องแถว เพิ่นว่าหมานหมานเพิ่น เบิ่งกันพี่น้อง นี่ หมานสองโตเพิ่น นี่ก็มี สะออนพี่น้อง สวยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเอาปลาในดีไปจก แวะไปเบิ่งเบิ่งหนึ่ง เลาะสอน นี่ มาเบิ่งเพิ่นเอาปลาในดีต่อ ยังบ่ทันเบิดอยู่พี่น้อง หลายคัก เป็นพวง เป็นพวง พี่น้องทางดอนอี่ชมหรือบ้านดอนคอนเนาะพี่น้องเนาะ ข้าพเจ้าเคยไปหลิ้นในสมัยก่อนพี่น้อง รอบนี้มายาม มาเบิ่งปลาลงพี่น้อง วิถีชีวิตพี่น้องดอนโขงเฮา มันน้ำเข้ามา หากินแบบธรรมชาติพี่น้อง เวลากลับเข้าฝั่ง ไปเลาะไปอีกพี่น้อง ว่าสิมีหยังอีกให้เบิ่ง เลาะไปตามแคมฝั่ง จะมีหยังอีกบ่พี่น้อง บ่ได้เบิ่ง มาเบิ่งเพิ่นยามล้อมยามตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเพิ่นยามล้อมก่อน หมานบ่ ติดตามนำกันพี่น้อง นี่ โอ้ น้ำไหลคักพี่น้อง ตกลงไปนี่บ่จักสิเข็ดเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ลุ้นพี่น้องลุ้น โอ้ ปาดพี่น้อง โตบักใหญ่เลย หยังเขาเอิ้นปลาแข่เพิ่นว่า คือสิหลายโลอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ใหญ่ขนาด ปาดพี่น้อง ตาสะออน ตาย ตายพี่น้อง ใหญ่คัก ตามเบิ่งพี่น้องว่าสิได้จักโลพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ น้ำ พิลึก ความไหลพี่น้อง นี่ พุ้น เอามาแล้วเพิ่นสิชั่งให้เบิ่งพี่น้อง ว่าได้จักโล ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้า โอ้ พี่น้อง